ไหนมา อ่ะนำเลย เอาละครับ จะขึ้นแล้วครับ
ลองเพลงสู่พี่น้องฟังจะเพลงพอเพลงนี้พิเศษแห้ง
เอาขอเล่นเนาะ ไฮไฮครับ
มันลอยอยู่ในหัวข่อยข่อยต้องลองมันออกมา เพลงหยังหมูเจ้าว่า เพลงนี้มวนเนี่ย มกราคมพามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหาธันวาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวักกลับมามกรามกรากุมภามีนามีนาเมษา โอ้ย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวักก็กลับมามกรา
ฉัน เจ้าจะลา
ไอ้นี่เข้าหุงนะครับเดี๋ยวเขานึง
ลมพัดพาเมฆดำปกคลุม ลม มรสุม ทุ่มฉันลงอย่างไรปราณี ดังใจ นายขี้บ่นอารมณ์ร้อน จอนใส่ความ ว่าร้ายชิงเด่นเห็นแก่ตัว ท้อแท้ มีบางอารมณ์เธออยากจะหนี ไปไกล ในวันที่เธออยากพักใจ โปรดคิดถึงกัน ฉันจะเต้นรำกับต้นไม้
เลยกวมเลยครับมึงตั้งกล้องมือนี่ต้อง
หืม
มือแล้วครับ
มันตั้งกำลังตั้งเลย
หน้าเธอวน
แล้วกลับมาได้ยังไง
ตอนนี้เข้าไปห้าไป ห้ามออกมาหมดเลยจึงเข้ามาเลยอย่างนั้นเลย
ก็คือได้เงินเหรอ
ได้ขอส่งมาให้ทีหลัง
ได้ตัวเลย
ได้ทีโคกกูได้สองพันบาทนะสองพันแปด
ได้ยัง
ตายแต่ก่อน
เอางานมาแล้วเหรอ
เออได้ตังสองพันแปดอ่ะซบซบตากูพอดีอ่ะ
ใกล้
ทำงานมันห้าร้อยคือสองพันแปดผู้เบมไหนวะ
คือแบบ กูก็เปลี่ยนกูเนี่ยเนาะไปห้ามเหมาเดินไฟเนาะร่างที่เนี่ยบ่จ้างกันนะ
เรื่องจำวัน
ต้องขี่รถไปห้อยเก่งไป
โอ้ มันอยู่ไหนวะ
เคว้ง
อยู่ได้แคมไฟไหม้อย่าบอกเลย
<laughs>
ฟังมาละ
ดาวสุนัขที่ตกลง
ทุกคน กินข้าวกันหรือยังครับ
ตรง
ข้าวยังห้อนอยู่นะ
ฮ้อน แต่ร้อยเก่งประเด็นคือร้อยเก่งคนเดียว
เออ เราเก่งให้เก่งมากๆก็บอกกินข้าวเนาะ
เก่งไปเอาวอ
ไปได้กันยุง
ไปเอาไปเอาวอกับยาหยุง แต่กว่าเจียงใหม่พุ่นอ่ะ เกินเกินแต่
ไม่เกี่ยง
มีรถอะไร
มกล้าของข้ามตังแล้ว
วันเวลานั้นจะมาถึง
ไม่เกี่ยงเหรอ คือมากันสองคนน่ะ
ไม่เกี่ยวเขาเราไอ้ฟุกเลยไอ้ฟุกว่าตะมูลเนี่ย
วันเวลาที่โรค
ถุงสีมูน่ะ
สั่งให้ฉันทำในสิ่ง ที่ไม่อยากทำ
ไม่อยาก ถุงดำเด้อ
เอาเงี้ยคมเลย ดีอะ
บอกว่าพี่บอกปีไปแล้ว
สี่อันน่ะ
หนาว
ไปขึ้นไปบนตัว
อะไรแค่หัวเขาก็อย่าไปขึ้นเนี่ย
อะไรอ่ะ เด็กระยอง มึงต้องหาคลิปหมาเดินป่าแล้วล่ะ มึงดังเลย
ไปเร็ว ไปขึ้นไป
กูไม่ไหวแล้วสู้เอากูไปตายบ้าน บ่ไหวแล้ว กูจะตายเอากูไปตายบ้าน นี่ขนาดน่าสำรวจป่ายังอ๋อ โอ้
ใส่มาสองโล
หอนผู้เดียวเสีย
มันดีใจ
เขาเป็นทะเลหรือ เออที่เขาว่ามันเป็นทะเลนะ โอ้หมาที่อะไรไม่รู้
นี่มันแฝงห้านเนาะ
เฮ้ยไป
มันมีฟอสซิลอย่างไร
มันผูกกันหน้า แบบมึง
รู้สึกมัน
เป็นตอนนี้
ปวดขา
แก้ว ยักษ์คน เอาดอกเนี่ยมันออก
ไป
จับฮัก
โอ้
ดอกเทียนผักกอง หน้าฝน หน้าฝน
ในละลุง
ปูเป้
บ้านเราก็เหมือนมีแน่เลย
ปูเป้
ลุงยังได้ยินเขาอ่ะ
รักว่ามันเดี๋ยวนี้รัก
หมาจะขึ้นมาได้แล้วที่นี่นะ น่าอยู่มาได้แล้ว
คนดูคนหมากันนี่หมา
แปลว่าอุทยานที่นั่นในป่าที่นี่
<coughs> ฟังอย่างของปูเป้จำ
เบียบมาเบียผ่านมาก
ฟังอย่างของปูเป้จำ
มันมาแล้ว
ขอชื่อกาแฟรีบเดิน
หัวหน้าไม่อย่างฝากบอกปูเป้บ้าง <laughs> นก มีอย่างอยากบอกปูเป้บ้าง
มึงผ่าน
มึงผ่าที่มึงไม่ได้มา
ใช่
งามมาก
มึงพลาดดิมึงมาไหม มึงถ้ามึงมามึงพลาดดิ
มึงงามผ่าน
อุ้ยสวยอยู่นะ
สวย
โอ้
สิบโล
อ่ะได้อยู่ได้อยู่ ก็จะเอานั่นไปตัวนี้ไง โอ้ยนะซ้อน ง่าย เอากระปูมาย่างนี่
ครับ โอ้ ไปอะนู่น
ไป เออ เออ เออ
แย่อยู่หันมากันเล่มมากัน ตอนนี้เราอยู่ที่ปากถ้ำเอนะครับ อย่างเย็น การพยาบาลหมา
ตัวยัง ถามกูเป็นที่สโตก
นี่นี่มันเย็นนะเนาะ ทำ
อ๋อคุณตานี่ลำพูนเหรอ
เขาก็จะพาย
อยู่ไหน
กลางลงหินมากัน
ของแข่งกัน
ปวดน่อง
โตแลบลอยมาปีเลยรถมาเลยอ่ะ
เนี่ยเก็บเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ
กูงีบแล้ว รอมึงมาได้
ควายชีด ควายชีดบ่มีแล้วกูเป่งเก็บแล้วขวานี่เลี้ยมมา
เรียบมากเลยอ่ะ
<laughs> รู้สึกวิทย์เหรอ ลูกลูกเลย เก็บคนเดียวเลยอย่าไปอาบน้ำ
งาแบงหม้อไอ้สัส
ต้องลองมันออกมา แห้งหยังหมูเจ้าว่า แห้งนี่มวนเด้ มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ก็หอม
คือตอนนี้คือทุกคนเซ็ตหมดแล้วครับ พี่บิ๊กไว้ได้ของครับ
ขาวที่กำลังเก็บแล้ว สีขาวเข้มนวด
พอเดือนธันวาเรวังกลับมามกรามกรากุมภามีนามีนาเมษา โอ้ย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึง
ไป กูเป เดี๋ยวขอหน้ามุกละ
มกราคมพามีนาเมษ
เกือบเพลิดไอ้กู
นี่นางงองกัน
า
มันก็เนี่ยไปเลย
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
แค่ใกล้ๆเชียงใหม่ปุ๊บ
ที่ไหนอะมาเล่นกับหมาหมาค้างใส่
สิงหาธันวาตุลาพฤศจิกา
นี่ต่างประเทศนะตำหอยดองอันนี้ตำหอยดอง
พอถึงธันวา
แม่นละตามหอยดอง
หอยดอง
เรวังกลับมา
อันนี้
ตาม
มกรา
แล้วอันนี้ตำมะละกอ
แบบเด็ก
มกรากุมภามีนามีนาเมษา โอ้ย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ตามปูปลาซ่าเนี่ยเด็ด
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวังกาก็กลับมามกรา
หมด
เพลงสิบสองผู้ใดท่องเดือนก็จบนี่เอาเพลงนี้ไปร้องจะท่องได้แน่นอนนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดเป็นเพลงพิเศษ ขอบคุณค่ะ